ถ่ายเสร็จแล้วโอเคนี่งกของจริงครับกินด้วยนี่งกจริงโอ้ยดองดองดองแหมมีคนอยากเห็นข้างในดิโอ้โหทำไมมะม่วออกมาเยอะจังแกะเข้าไปโอ้โหสอะไรเนีใส่ลงไปจะอร่อยนี่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากดองดอบ อร่อยเม็ดมะม่วงหิมะพานออเสียดีๆเลยมะม่วงหิมะพานหิมอะหิมมะพานเออดีมากคือออกแบบแค่แบบว่าขอกปากเออพี่ช่าล้าเป็นมะม่วงหิมมะพานอร่อยมากอ่ะอร่อยไหมมะม่วงขอบนอกที่มันละลายนมแล้วอ่ะมันจะนิ่มๆเหมือนมะม่วงตรงกลางมันยังกรอบๆีจะให้ความกรุบๆกรอบๆเซื่อค่ะพี่บูดขอบคุณค่ะมีนมด้วยนะ ม่ใช่ครับอ๋ออร่อยไหมครับอร่อยครับขอบคุณค่ะต้องพูดถึงอันนี้ใส่นมแล้วก็กอดกันไหมอ่ะลองเรียบร้อยนี่ไงยังไม่ทันใส่นมก็ไปแล้วไงสุดนมนะถ้าอร่อยต้องซุดดังๆซื้อซื้อซื่อค่ะพี่อุ้ย จับมือกันเลยอ๋อมันไม่ได้ไม่ได้ทีน oh, ีเป็นผิดคนนะคิวหนูหมดคอเด้งเลยแกคางเด้งเลยเียมือคนนี้ปีมือคนนี้ตัวนั้กยืนยืนคุงซะขนาดนี้ไม่ไดะใครจะทำป้าบอกหนูเดี๋ยวหนูเป็นบริการให้ไหมมีให้ยืนได้1เมตรอุ้ยลองลทักโลกหนึ่ง เก๋ขอทงพงอะไรแล้วคุณฉีดน้ำไงคือไปอไม่ต้องกลิ่นออโอ๊ยพรมันสงการให้ทุกคนหน่อยค่ะ <c oughs> ก็สงการปีนี้นะคะก็ขอให้น้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆเล่นน้ำันอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็อย่าลืมเห็นไหมมีพงอะไรแล้วก็อย่าลืมรดน้ำต้องหัวผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่คุณผู่คุณย่าคุณน้าคุณตาคุณอาค,คุณยายขึนสลับกันว่ะเขินเลยวะเขินเลยวะ คอยครั้งหนึ่งคอยครั้งหนึ่ง <Come on. S 1> <laughs>